สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ไม่เลิกก็ต้องล้มมัน เมื่ออุ๊งอิ๊งยืนยันพรบคาสิโนแค่เลื่อนไม่เลิก รอสภาเปิดกรกฎาก็จะเอาพรบคาสิโนเข้าใหม่ คำถามที่ตามมาในท้องตลาดขณะนี้คือ แล้วพวกเราจะเอายังไงกันต่อ ถามแล้วมองหน้ากัน ส่วนใจไปโน่น ส่งไปถามนายพิชิต นายจตุพร ทนายนกเขา หมอวรงค์ หัวขบวนคปท สปปส กองทัพธรรม และคณะหลอมรวม ผมก็ตอบแทนเขาเหล่านั้นไม่ได้ แต่พอเดาใจได้ว่า เมื่อเขาไม่เลิก พวกเราก็ต้องล้มมัน หมายถึงในเมื่อรัฐบาลถือดีเสียงข้างมาก ดื้อด้าน ไม่ฟังเสียงต้านประชาชน จะดันกฎหมายคาสิโนเข้าสภาท่าเดียว คือจะเอาให้ได้ สมานฉันท์ประชาชาติก็ต้องยกระดับขับไล่รัฐบาลให้มันออกไป ให้ใครออก นายกแพทองธารนั่นแหละต้องออกไป ส่วนใครจะมาเป็นนายกฟอร์มรัฐบาลใหม่ ก็ให้เป็นไปตามกลไกรัฐสภา อันมีบทบัญญัติเป็นขั้นตอนปฏิบัติไว้ในรัฐธรรมนูญครบถ้วนแล้ว ผมเดาแบบนี้นะครับ ในเมื่อทั้งศาสนจักร พุทธ คริสต์ อิสลาม ราชบัณฑิต แพทย์ นักกฎหมาย นักวิชาการ คณาจารย์เศรษฐศาสตร์ มหาประชาชนคุณภาพทั่วทั้งประเทศ เรียกว่าฝ่ายธรรมะ รวมตัวฟาดฟันฝ่ายอธรรม ที่คิดระยำจะแปลงเมืองพุทธสุดล้ำด้วยศิลปะวัฒนธรรมเด่นโลกไปเป็นแหล่งอบาย เมื่อเห็นมหาประชาชนแข็งกล้าและเอาจริง มันก็ใช้เล่ห์ทำเป็นหมอบโดยเลื่อนรอจังหวะ ถ้าพวกเราตายใจนั่นก็จะเข้าตามตำราอย่างที่แม่หมอแม่นๆ ฟองสนานจามรจันทร์โพสต์ไว้วานซืนว่า มาแล้วนิทานโหรพฤหัสบดีเบรกราหูกาสิโน ตามตำราเดะเลยตัวเบรกราหูคาสิโนได้คือพฤหัสบดี ความหมายทางโหร พฤหัสบดีวงเล็บ5หัวหน้าดาวดีเทวดาคุ้มครองเมือง เป็นดาวที่ใช้แทนนักบวชคนสอนศาสนาผู้ทรงศีลบุคลากรทางการแพทย์ผู้รู้บัณฑิตนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ปรึกษาทนายความกระบวนการยุติธรรม ราหูวงเล็บ8ตัวแสบ เป็นตัวแทนความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชาแนวทางตรงข้ามกฎหมายนักเลงสุรายาเสพติดนักเลงการพนันทุกชนิดกาสิโนอันธพาลนักต้มตุ๋นหัวหน้าซ่องของปลอมหลอกลวงความมืดอวิชชา นิทานโหรที่มาดาวพฤหัสบดีกลุ่มเทวดาประจำเมือง เบรกราหูกาสิโนเป็นดังนี้ สมัยหนึ่งนานมาแล้วตั้งแต่พระเจ้าเหายังไม่เกิด พระอาทิตย์1พระอังคาร3พระฤหัสบดี5พระเสาร์7หวังดีต่อโลกคิดจะสร้างดินน้ำไว้ให้สัตว์โลก จึงพากันไปชวนพระราหู8ที่มีฤทธิ์มากให้มาช่วยกัน แต่พระราหูตัวแสบบอกสร้างไปเราก็ไม่ได้ประโยชน์เชิญไปสร้างกันเองเถิด แสบจริงงกด้วย เทวดาทั้งสี่องค์ฉุนขาดจึงสร้างน้ำและดินกันเอง แถมเกิดน้ำอมฤตดื่มกินแล้วอมตะไม่มีวันตายเป็น by-product ด้วย แล้วแบ่งหน้าที่กันไป พฤหัสบดีเป็นพระอินทร์รักษาเขาพระสุเมรุ พระอาทิตย์เป็นพระครุฑรักษาภูเขาสัตตบริภัณฑ์ทั้งเจ็ดพระอังคารเป็นราชสีห์รักษาป่าหิมพานต์ พระเสาร์เป็นพระยานาครักษามหาสมุทร ทีนี้วันหนึ่งครุฑพระอินทร์ ดันไปไล่จับจะกินนาคเสา นาคเสารีบเลื้อยเข้าสำนักราหูที่ไล่นาคอาทิตย์ ไล่ไปไล่มาราหูกระหายน้ำเป็นกำลัง จึงไปแอบดื่มน้ำอมฤตที่ตัวเองไม่ได้ช่วยสร้างชุบมือเปิบดื่มของดีซะด้วย พระหัสบดีพระอินทร์เห็นเข้าก็ฉุนจัดว่าคุณเวรสร้างก็ไม่ได้สร้างเสือกมาดื่มน้ำของกู ว่าแล้วก็ขว้างจักรเพชรถูกพระราหูขาดเป็นสองท่อนหัวกระเด็นไปทางเป็นราหูแปดหางกระเด็นไปทางเป็นเกตเก้า แต่เพราะดื่มน้ำอมฤตยังไงก็ไม่ตายพร้อมจะฟื้นขึ้นมาก่อกวนอีก นิทานโหรเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าราหูการพนันรวมทั้งกาสิโนฆ่าไม่ตายรอจังหวะฟื้นตลอด แต่ฝ่ายพฤหัสบดีก็พร้อมจะจัดการจึงทั้งหมอราชบัณฑิตนักบวชพร้อมกันออกอาวุธขว้างจักรใส่อุตลุดจนราหูกาสิโนหัวหดถอนญัตติ แต่ฝ่ายพฤหัสบดีอย่าประมาทเพราะพระราหูดื่มน้ำอมฤตรอจังหวะทีเผลอฟื้นเสนอหน้ามารอให้จักขว้างกระหน่ำใส่อีก รับจักไว้คมๆนะฝ่ายพฤหัสบดีเทวดาประจำเมืองเพราะราหูนี้แสบและฤทธิ์มากจริงๆในทางโหร แต่ข่าวดีคือโปรดดูดวงเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษพระราหู8อยู่ราศีมีน ภพวินาศของเมืองถึงกาสิโนราหู พาจักรพฤหัสบดีเกิดได้ก็อยู่ไม่ได้เชื่อเถอะยังไงยังไงก็ต้องวินาศไป เพราะดวงแบบนี้เหมาะสำหรับเล่นหลบๆซ่อนๆวินาศ หากเปิดหรูหราเป็นกาสิโนคอมเพล็กซ์ผิดโฉลกเมืองจ้ะ แถมราหูที่ภพวินาศเมืองนี้อยู่ในราศีมีนบ้านของพฤหัสบดีเสียด้วย ภาษาโหรเรียกโจรหรือนักเลงอยู่วัด หากเปิดกาสิโนแล้วเกิดสำนึกขึ้นมาเพราะอยู่ในวัดใกล้ผ้าเหลืองคนเปิดอาจรู้สึกผิดบาปปิดเองดื้อๆเหมือนที่รัฐบาลนายควงอภัยวงศ์เคยทำมาแล้ว คนจะลงทุนระวังนะจ๊ะมันผิดโฉลกดวงเมือง ฟองสนานจามรจันทร์ 9 เมษายน 2568 ก็เอามาให้อ่านกันสนุกสนุกแก้เครียดแต่แนวทางมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าไม่หงายท้องตกเก้าอี้รอดพ้นช่วงพฤษภาไปได้ถึงตอนสภาเปิดเดือนกรกฎาคมรัฐบาลเพื่อไทยโดยนายกแพทองธารต้องดันเข้าสภารอบสองตามพ่อสั่งแน่ แต่ดีชั่วอยู่ที่ตัวกระทำในปัจจุบันตามที่แม่หมอฟองสนานเล่านั้นเป็นเพียงโครงร่างในตำนานแต่อดีตสู่ปัจจุบัน อดีตการไม่มีเพื่อไทยสีแดงไม่มีภูมิใจไทยสีน้ำเงินไม่มีทักษิณเนวินไม่มีเจนวายอย่างแพทองธารลูกพ่อทักษิณและไม่มีชัยชนกลูกพ่อเนวินอย่างตอนนี้ แต่ที่พฤหัสบดีสีน้ำเงินเคลี้ยงจักใส่ราหูสีแดงแปรดเปรี้ยงปร้างทั้งโลกธาตุสถานไหวนั้น เป็นไปตามนิทานโหรของแท้ จะอยู่ร่วมกันหรือราหูจะถูกจักพฤหัสบดีตัดหัวกระเด็นไปทางหางไปทางหรือไม่อย่างไรนั้น ตรงนี้เป็นภาคใหม่นิทานโหรในปรัชจุบันวันนี้ ประเด็นชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยอภิปรายเปรี้ยงเดียวสภาระเบิดเกิดอาฟเตอร์ช็อกเขย่ารัฐบาลสถานไหวนั้น นักข่าวไปถามนายกว่า ในฐานะคนรุ่นใหม่เหมือนกับนายชัยชนกจะมีโอกาสพูดคุยกันหรือไม่ ผมว่าอุ๊งอิ๊งตอบได้แบบมีฟอร์มสมตำแหน่งนายกไม่สร้างแรงกระแทกทั้งเขาทั้งเราที่ต้องขอชมลองฟังดูก็ได้ พูดคุยได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องบอกกับประชาชนว่าการไปอยู่หน้ากล้องหรือในสภามีแรงกดดัน ดิฉันไปพูดก็ตื่นเต้นอาจมีหลายประเด็นที่พูดถึงได้อาจไม่ได้ออกมาอย่างที่ตั้งใจมันเกิดขึ้นได้ เรื่องอย่างนี้ถ้าตอบไม่ดียากหนีคำว่าหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ แต่อุ๊งอิ๊งเลือกใช้คำตอบไม่ให้เกิดมุมบวกลบได้ลงตัว หน้าฉากมันเรื่องลีลาแต่หลังฉากในพรรคในรัฐบาลไฟแทบไม่ลงกาไปแล้วมั้ง ไม่งั้นสมุนในคอกไม่ออกมาหึ่มแห่เห่าเขย่าโซ่ถึงขนาดไล่ให้ออกไปจากการเป็นพรรคร่วมอย่างนั้นหรอก ระดับสมุนคอยเห่าไม่เท่าไหร่แต่ระดับนายกน้อยอย่างนายภูมิธรรมซึ่งเก๋าเกมจนราเคอะไม่น่าออกมาระเบิดอารมณ์ใส่ไม่ต่างตีหัวลูกฝากไปถึงพ่อถึงแม่ถึงหัวหน้าพรรคแบบนั้น ที่ใครว่าไม่มีอะไรฟังที่นายภูมิธรรมพูดแล้วมีใครเชื่อไหมว่าในกอไผ่ไม่มีหน่อไม้มันทำนองนั้นลองฟังดู กรณีของคุณชัยชนกผมไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วคุณอนุทินหรือคุณชัยชนกใครเป็นหัวหน้าพรรค เพราะในที่ประชุมหัวหน้าพรรคต่างๆเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่เราทำเราพยายามสร้างรายได้เข้าประเทศและมันจะไม่กระทบกระเทือนศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงเพราะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนคนไทยก็มีเงื่อนไขจริงๆ คุณชัยชนกก็เป็นเลขาธิการพรรคอยู่แล้วความเป็นเลขาธิการพรรคการร่วมมือกันด้วยหลักการไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอยู่ๆประกาศผมชื่อชัยชนกเป็นลูกนายเนวินกับแม่กรุณา ถามว่าคุณชัยชนกประกาศตัวกำลังจะบอกอะไรอยากถามจะบอกอะไร แล้วระหว่างคุณชัยชนกกับคุณอนุทินผมควรเชื่อใครเพราะวันนั้นที่ไปแถลงคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคก็คุยกันและเห็นพ้องกัน แต่ที่เราเลื่อนเพราะว่ามีปัญหาประเทศชาติการเป็นเลขาธิการพรรคควรมีความเข้าใจ ไม่อยากจะบอกว่าวุฒิภาวะนะควรจะมีความเข้าใจมากกว่านี้และควรทำอะไรที่มีความสุขุมรอบคอบมากกว่านี้ ประเด็นใครเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกันแน่ระหว่างนายอนุทินกับนายชัยชนกนั้นผมว่าประเด็นนี้ก่อนถามคุณภูมิธรรมน่าจะตอบก่อนว่าระหว่างอุ๊งอิ๊งกับทักษิณใครเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นนายกรัฐบาลเพื่อไทยกันแน่ ตรงนี้สำคัญกว่าชาวบ้านชาวโลกอยากได้คำตอบชัดๆมากกว่านะท่านรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรม คุณภูมิธรรมเนี่ยว่าไปแล้วเป็นดาวเคราะห์แจ้งเกิดทางการเมืองใต้แสงทักษิณส่อง แต่นายชัยชนกอภิปรายเปรี้ยงเดียวดังกว่าพลุพุ่งเร็วกว่าจรวดเป็นเจนวายแจ้งเกิดด้วยสมองกลั่นคิดตัวเขาเอง จัดอยู่ในประเภทดาวฤกษ์ไม่ต้องอาศัยแสงใครเกิดเจิดจ้าเป็นดาวสภาด้วยกลืนได้ในทันใด ชั่วโมงนี้ในตลาดไหนใครๆก็พูดถึงแต่ชัยชนกลูกพ่อเนวินแม่กรุณาชิดชอบ วิกิพีเดียที่เคยจิ้มเปิดดูมากตอนนี้ก็ประวัติของสสชัยชนกนี่แหละ รู้ว่าลูกเนวินยังไม่หนำใจอยากรู้ให้ลึกลงไปว่าไอ้หนุ่มเจนวายมาดเท่อภิปรายโดยไม่ต้องอ่าน iPad คมยิ่งกว่าปังตอสับฉับเดียวกาสิโนขาดกระเด็นนั้นมีความเป็นมาอย่างไร จะเก็บความบางช่วงจากวิกิพีเดียมาให้อ่านกันดังนี้ ชัยชนกเกิด 14 กรกฎาคม 33 ลูกคนโตของเนวิน กรุณาชิดชอบ ไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ขณะอายุ 8 ขวบ จบระดับ high school ที่ Millfield Preparatory School จากนั้นศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาสาขาเศรษฐศาสตร์การเงินของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน ก่อนเปลี่ยนไปศึกษาต่อในด้านการจัดการการเงินระหว่างประเทศ ชัยชนกใช้เวลาศึกษาในอังกฤษ 17 ปี กระทั่งอายุ 25 ปีเดินทางกลับไทยปี 2558 สมัครเข้ารับราชการทหารทันที เป็นทหารกองประจำการสังกัดกองทัพบกผลัดหนึ่ง ปี 2566 ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขต 2 และได้รับเลือกตั้งเป็นครั้งแรก 24 มีนาคม 67 ที่ประชุมใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยมีมติเลือกเป็นเลขาธิการพรรคแทนศักดิ์สยามชิดชอบผู้เป็นอาที่ลาออกจากตำแหน่ง คร่าวๆพอให้รู้กึ๋นเมื่อตูมตามเป็นดาวดีแจ้งเกิดในสัปปายะสภาสถานที่ควรทำความรู้จักตัวตนชัยชนกในเบื้องต้นก็ประมาณนี้ ช่วงนี้จิ้มแล็ปท็อปบนเตียงในโรงพยาบาลก็กระพร่องกระแพร่งด้วยผิดที่ อย่าถือสากันนะครับ และเข้าช่วงสงกรานต์พอดีท่านคงหยุดไปไหนต่อไหนกัน ส่วนผมนั้นจากโรงพยาบาลก็คงไปเฝ้าโรงพิมพ์ให้พรรคพวกเข้าไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่กัน ก็ขออวยพรสงกรานต์ให้ทุกท่านที่ตามอ่านเริงสรานสุขกายสุขใจปลอดภัยทุกประการ และขอให้รักแผ่นดินไทยกันให้มากๆเน้อ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ